ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำกระแสแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของไทรโยคนะคะ ซึ่งคำว่ากระแสเนี่ยในความหมายของกะเหรี่ยงนะคะ หมายถึงงูหรือว่างูใหญ่นั่นเอง ซึ่งถ้ำนี้นะคะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเคยใช้ไปที่รักษาตัวของพวกเชลยนะคะ หรือว่าคล้ายๆกับโรงพยาบาลในสมัยก่อนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปไหว้พระกันดูก่อนนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะคะ ในถ้ำนี้เนี่ยมีความสวยงามมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมกันค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับที่ที่เราไปไหว้พระมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือทางรถไฟสายมรณะค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะมีความยาวทั้งหมด 415 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นความยาวที่ยาวมากๆเลยทีเดียว ทางนี้นะคะถูกสร้างขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ผู้สร้างนะคะก็คือกลุ่มเชลยศึกของพวกทหารญี่ปุ่นค่ะ ที่ถูกเกณฑ์มาจากสงคราม และหนึ่งในสินค้าโอท็อปของที่นี่นะคะ ก็คือเสื้อมัดย้อมค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเสื้อของคุณครูเก่าของเราเองค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเสื้อร้านนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีทั้งรูปแบบที่เลือกอีกหลากหลาย และสีสันที่สวยงาม ทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ถ้ำกระแสค่ะ และนอกจากเสื้อมัดย้อมนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมี สินค้า handmade น่ารักน่ารักให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันอีกนะคะ และทุกคนก็เห็นไหมคะว่าที่นี่เนี่ยยังมีสินค้าอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ เสื้อหมวก หรือว่าจะเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยของน่ารักเยอะแยะเลย ทุกคนสามารถหาซื้อได้เลยนะคะ สถานที่ที่เราจะไปต่อไปนะคะ ก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราเดินทางโดยรถไฟค่ะ สามารถซื้อตั๋วได้ที่สถานีวังโพหรือว่าจะที่ถ้ำกระแสก็ได้นะคะ แล้วจะมีคนคอยเช็คตั๋วอยู่บนรถไฟค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกไทรโยคน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามันจะสวยแค่ไหน นี่นะคะเราอยู่กันที่น้ำตกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยมากเลยทีเดียว น้ำตกนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่าน้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ นี่นะคะก็คือรถไฟหัวจักรไอน้ำนะคะ ที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ แล้วเขาได้มีการบูรณะทาสีใหม่นะคะ แต่ว่าสภาพข้างในเนี่ยยังคงเดิมเลย ทุกคนสามารถขึ้นมาถ่ายรูปก็ได้นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดขายของฝากของน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ ที่นี่เนี่ยมีขายทั้งกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด หรือว่าจะเป็นมะตูมเชื่อมก็ได้นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นี่เนี่ยมีของน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย และถ้าอยากมาเที่ยวอีกนะคะ ก็สามารถตามมาได้เลยค่ะ ที่น้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอไทรโยคนะคะ ที่นี่เนี่ยยังมีที่เที่ยวอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าเขื่อน ทุกคนเนี่ยสามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคพวกเรายินดีต้อนรับค่ะ